ชาวราศีกุม ถ้าคุณกดเข้ามาฟังดวงนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะดวงช่วงนี้ของคุณคือ จุดเปลี่ยนชีวิต ไม่ใช่การเปลี่ยนเล็กๆ แต่คือการเปลี่ยนที่ถ้าไม่ทำตอนนี้ ชีวิตจะวนซ้ำ เหนื่อยซ้ำ และเจ็บซ้ำ คุณรู้ดีอยู่แล้วว่าอะไรในชีวิตมันไม่ใช่ แต่คุณเลือกจะนิ่ง เพราะกลัวพัง ทั้งที่ความจริงมันพังไปนานแล้ว จักรวาลกำลังบีบคุณแบบไม่อ้อม ถ้าคุณยังฝืนอยู่ในที่ที่ไม่ใช่ ดวงจะไม่พาไปไหนเลย ช่วงที่ 2 ภาพรวมชีวิต พังเพื่อปลุกตัวตนที่แท้จริง ช่วงนี้หลายอย่างในชีวิตคุณดูเหมือนไม่เข้าที่ คนที่เคยอยู่ก็เริ่มห่าง งานที่เคยมั่นคง กลับทำให้คุณอึดอัด เป้าหมายที่เคยคิดว่าชัด กลับว่างเปล่า อย่าเข้าใจผิดว่านี่คือดวงตก นี่คือดวงที่กำลังรื้อชีวิต จักรวาลกำลังดึงคุณออกจากสิ่งที่ไม่เหมาะ แม้มันจะเจ็บ แม้มันจะทำให้คุณรู้สึกโดดเดี่ยว จำคำนี้ไว้ให้ดี สิ่งที่กำลังหายไปไม่ได้ถูกเอาไป แต่ถูกเอาออก เพราะมันไม่คู่ควรกับคุณอีกแล้ว ช่วงที่ 3 การงาน จุดแตกหักที่เลี่ยงไม่ได้ การงานของชาวกุมช่วงนี้หนักจริง บางคนทำงานเกินเงิน เกินตำแหน่ง เกินคุณค่า แต่กลับไม่ได้รับการยอมรับ คุณเหนื่อยแต่ไม่มีใครเห็น คุณเก่งแต่ไม่มีใครฟัง ถ้ายังทนเพราะคำว่าเสียดาย ดวงจะนิ่งและใจจะพัง แต่ถ้าคุณเริ่มคิดจะออก เริ่มวางแผน แม้ยังไม่ไปทันที ดวงจะเริ่มเปิดทันที มีเกณฑ์งานใหม่ งานเสริม งานออนไลน์ งานที่ใช้สมอง ความคิด หรือความสามารถเฉพาะตัว อย่าดูถูกไอเดียของคุณ เพราะสิ่งที่คุณคิดเล่น ๆ อาจกลายเป็นทางรอดในอีกไม่นาน ช่วงที่ 4 การเงิน เงินรั่วเพราะใจอ่อน การเงินไม่ได้แย่เพราะคุณไม่เก่ง แต่แย่เพราะคุณใจดีผิดคน คุณช่วยคนอื่นจนลืมช่วยตัวเอง แบกรับภาระที่ไม่ใช่หน้าที่ ระวังหนี้ที่ไม่ได้ก่อเอง ระวังคนที่เข้ามาพร้อมคำว่าเดี๋ยวคืน โชคลาภมี แต่ไม่ใช่แบบฟลุก จะมาในรูปของโอกาส งาน หรือการตัดสินใจที่กล้า คำเตือนแรงๆ คือ ถ้าคุณยังใช้เงินเพื่อเยียวยาความเครียด เงินจะไม่พอใช้ไปเรื่อยๆ ช่วงที่ 5 ความรัก รักที่ดูดพลังชีวิต คนโสด คุณไม่ได้โสดเพราะไม่มีใครเอา แต่เพราะคุณไม่อยากกลับไปเจ็บแบบเดิม คนเข้ามา แต่ยังไม่ใช่คนที่คุณจะพึ่งพาได้จริง ระวังคนที่เข้ามาเพราะเหงา คนที่ต้องการที่พักใจ แต่ไม่คิดจะดูแลหัวใจคุณ คนมีคู่ ความสัมพันธ์นี้กำลังอยู่บนตาชั่ง ถ้าคุณเป็นฝ่ายอดทนอยู่คนเดียว ดวงบอกชัดว่าไม่ยุติธรรม รักที่ใช่จะไม่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนอยู่ลำพัง ช่วงที่ 6 ด้านมืด แผลลึกที่คุณซ่อนไว้ คุณเป็นคนเก่งในการทำเหมือนไม่เป็นอะไร แต่ข้างในคุณเหนื่อยจนแทบไม่ไหว คุณไม่ไว้ใจใครง่ายๆ เพราะเคยให้ใจแล้วโดนเหยียบ ระวังภาวะหมดไฟ เบื่อชีวิต และการตัดสินใจแบบปล่อยตัว อย่าปิดใจจนกลายเป็นกำแพง เพราะไม่ใช่ทุกคนที่เข้ามาจะทำร้ายคุณ ช่วงที่ 7 คำเตือนสุดท้าย ถ้าไม่เลือกตอนนี้จะเสียมากกว่านี้ ข้อความจากจักรวาลถึงชาวกุมภ์คือ ถ้าคุณไม่เลือกตัวเองในตอนนี้ คุณจะไม่มีแรงเหลือพอสำหรับอนาคต หยุดแบกเรื่องที่ไม่ใช่ของคุณ ตัดสิ่งที่ดูดพลังแม้จะเจ็บ อย่ากลัวการอยู่คนเดียว เพราะการอยู่กับสิ่งที่ผิดทำให้คุณเหงากว่าเดิม บทสรุป ดวงนี้ไม่ใช่ดวงตก จำเอาไว้ให้ขึ้นใจ นี่ไม่ใช่ดวงตก แต่มันคือดวงที่ชีวิตกำลังจะเปลี่ยน ถ้าคุณกล้าพอ เสริมดวงด้วยการทำบุญแสงสว่าง ช่วยผู้ป่วย ผู้ยากไร้ หรือปล่อยสัตว์ ก่อนนอนให้ตั้งจิตขอขมา และขอให้ตัวเองหลุดจากวงจรเดิม เพราะรอบนี้ถ้าคุณเลือกตัวเองถูก ชีวิตจะไม่เหมือนเดิมอีกเลย
ถ้าคุณเกิดราศีกุมภ์ คุณห้ามเลื่อนผ่าน ช่วงที่ 1 เปิดดวงและพลังจักรวาล ชาวราศีกุมในช่วงนี้ ดวงกำลังเข้าสู่จังหวะของการเปลี่ยนคลื่นพลังชีวิต คุณอาจรู้สึกว่าความคิดโตขึ้น ใจไม่อยากวนอยู่กับเรื่องเดิมๆ จักรวาลกำลังผลักให้คุณเลือกเส้นทางใหม่ แม้จะยังไม่ชัดทั้งหมด ขอแค่เชื่อสัญชาตญาณตัวเอง แล้วคุณจะไม่หลงทาง ช่วงที่ 2 ภาพรวมชีวิตช่วงนี้ ชีวิตโดยรวมเหมือนกำลังรีเซ็ตบางอย่าง บางคนตัดคน ตัดความคิด ตัดความหวังที่ไม่เป็นจริง แม้จะรู้สึกโล่ง แต่ลึกๆก็มีความกลัวแฝงอยู่ อย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่ เพราะดวงรอบนี้เริ่มใหม่แล้วดีกว่าเดิม งานและเส้นทางอนาคต การงานมีการเปลี่ยนบทบาทหรือได้รับหน้าที่ใหม่ บางคนเบื่องานเดิม แต่ยังไม่กล้าก้าวออก ดวงบอกว่าถ้าอดทนอีกนิดจะเห็นโอกาสที่ซ่อนอยู่ มีเกณฑ์งานออนไลน์ งานอิสระ งานใช้ความคิดสร้างสรรค์ อย่าดูถูกไอเดียตัวเอง เพราะสิ่งนั้นอาจกลายเป็นรายได้หลักในอนาคต การเงินและโชคลาภ การเงินหมุนได้แต่ไม่ถึงกับเหลือ มีรายจ่ายเกี่ยวกับครอบครัว สุขภาพ หรือการช่วยเหลือคนอื่น โชคลาภมีเล็กๆ จากการเดินทาง ตัวเลข หรือของเก่า คำเตือนคือ อย่าใช้เงินตามอารมณ์ เพราะคุณมีเกณฑ์ซื้อเพื่อปลอบใจตัวเอง ความรักและความสัมพันธ์ คนโสด มีเกณฑ์เจอคนที่นิสัยไม่เหมือนใคร อาจต่างวัย ต่างความคิด แต่คุยแล้วสบายใจ ความสัมพันธ์เริ่มจากเพื่อน หรือคนคุยแบบไม่คาดหวัง คนมีคู่ ช่วงนี้ต้องระวังความเงียบ ไม่ทะเลาะแต่ไม่พูดอาจทำให้ห่างกัน ถ้าเปิดใจคุย ความสัมพันธ์จะกลับมาอบอุ่นอีกครั้ง ด้านมืด บททดสอบและสิ่งที่ต้องระวัง บททดสอบของคุณคือการแบกทุกอย่างไว้คนเดียว คุณมักคิดว่าตัวเองต้องเข้มแข็ง แต่ดวงบอกว่าการขอความช่วยเหลือไม่ใช่ความอ่อนแอ ระวังภาวะเหนื่อยล้า หมดไฟ และการตัดสินใจตอนอารมณ์ไม่นิ่ง ข้อแนะนำสุดท้ายและการเสริมดวง จักรวาลฝากข้อความถึงคุณว่า คุณไม่ได้หลงทาง แค่กำลังเดินในเส้นทางใหม่ ให้ดูแลใจตัวเองมากขึ้น ทำบุญเกี่ยวกับการศึกษา การให้แสงสว่าง หรือช่วยสัตว์ สีเสริมดวง ฟ้า เทา ม่วงอ่อน เลขพลังงานดี 1 7 11 ปิดท้ายด้วยการตั้งจิตอธิษฐานให้ชัด เพราะดวงรอบนี้ถ้าคิดชัด ทำจริง ชีวิตจะขยับแรงมาก สวัสดีครับ